อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้กันด้วยนะครับเพื่อที่เราจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็จะเป็นเมนแรกของคลิปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับก็ทุกคนก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้กันด้วยนะครับคลิปมันจะได้แจ้งเตือนตรงเวลานะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ไปดูคลิปของเรากันเลยครับท่านผู้ชมครับไปกันเลยครับ KINGFISHER คลื่นใหญ่สาดหมุน10แถม1ในราคา600เพชรหรือใช้3ลูกแก้วแลกในร้านได้เลยและนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ในเกม Free Fire ในวันที่6เมษายนนะครับคนนี้ครับและ skin ปืนนี้นะครับก็มีคุณสมบัติความเร็ว reload บวก2 damage บวก1และลดความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นะครับคนดูครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MUNGZER Channel นะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะทำการมารีวิวกิจกรรมใหม่ในเกม Free Fire นะครับคนดูครับและนั่นก็คือกิจกรรมปืนนี้เลยนะครับทุกคนครับแบบว่าเป็นธีมสงกรานต์อีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เข้าถึงวันสงกรานต์อีกแล้วนะครับคนดูครับ Booyah Pass นะครับจะเป็นสีฟ้าเลยแล้ว skin ปืนใหม่ที่เราจะมาตอนนี้ก็ยังเป็นสีฟ้านะครับคนดูครับนี่เลยคนดูครับเป็นแบบว่าเป็นลายคลื่นน้ำคล้ายๆแบบคิมิทิสุโนะยายบะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับคนดูครับสวยนะใครคิดว่าสวยก็ลองคอมเมนต์มานะครับบวก1มาเลยทุกคนแล้วนะครับเราก็จะมีการมาส่งกิจกรรมนี้แบบพอเหมาะนะครับเขาบอกว่าหมุน10แถม1ในราคา600เพชรซึ่งมันก็แถมอยู่แล้วไม่ใช่เลยก็มาดูกันนะครับว่าผมจะหมดกิจกรรมนี้ไปกี่เพชรนะครับคนดูครับ600ไป จี๊บออกมาอย่างนี้ ได้เลยครับคนดู เฮ้ยแค่คลิกเดียวได้เลยคนดูแบบว่าง่ายๆจัดเลยไหม KINGFISHER คลื่นใหญ่สาดปลายทางของฉันอยู่ท่ามกลางเกลียวคลื่นที่ไม่หยุดสัดสาดอะไรเงี้ยทุกคนเจ๊ดผมคิดว่าปืนนี้มันก็ดูเท่ดีนะครับนี่คือคลื่นน้ำคนดูครับมันก็เหมาะกับทีมสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นคลื่นสีฟ้าเลยคนดูครับสวยดีนะและแล้วนะครับเราก็ได้ skin ปืนนี้เราหมดไปในราคา600เพชรนะครับคนดูครับถือว่ากิจกรรมนี้ก็คุ้มนะครับคือผมหมดไปประมาณ600เพชรนะแล้วคนดูอ่ะหมดกิจกรรมนี้ไปเท่าไหร่ครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับหรือว่าไม่มีใครสุ่มก็มีเหมือนกันนะ <laughs> skin ปืนนี้เป็นธีมสีฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวผมไปแต่งตัวสีฟ้ามาอาชีพตอนนี้นะครับเป็นธีมสีฟ้าแล้วนะครับกางเกงแบบว่าเป็นแบบว่าลายสตาร์แบสบอลนะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะครับคือชุดเราก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันเราก็จะมีการไปรีวิวปืนนี้ในเกมกันเลยนะครับว่ามันจะโหดไหมนะคนดูแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ขอกำลังใจคนดูคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าทุกคนกดกันแล้วก็ไปดูคลิปของเรากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปกันเลยเอาเลยนะครับคนดูครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Free Fire กับนกทองคู่ใจของผมนะครับคนดูครับจะซ้ายหรือขวาดีผมคิดว่าลงตรง เฮ้ยจะกลับหลังทำไมเรามันมีคนลงก่อนเราอีกทุกคนครับคือแบบว่าเวลาการลงนะครับคือเราต้องเลือกลงเมืองที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณครับห้ามไปกลับหลังนะเพราะว่าเราลงช้าด้วยครับถ้าเราไปข้างหน้าเราจะลงเร็วทุกคนอันนี้คือเกี่ยวนะทุกคนนะตอนนี้นะครับผมก็ได้เลือกลงเมืองพีคนะครับคือภารกิจเราหลักคือมาหาปืน KINGFISHER นะครับคุณครับไม่รู้นะครับว่าจะเจอปืนนี้หรือเปล่าเห็นเขาว่ามัน drop ยากมากเลยนะคนดูนะจิ๊บจิ๊บจิ๊บก็นึกว่าเข้าประตูปุ๊บจะเจอปืนเลยทุกคนแต่มันไม่ใช่มันคือความปลอมทุกคนตื่นตึมตื่นตึมผมถือไม้เบสบอลนี่อะไรอะ โอ้โหทำไมมีแต่ของเงี้ยทำไมไม่มีปืนให้ผมเลยวะ เอาทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่มีปืนให้ผมจริงๆเหรอมันไม่มีปืนเลยบ้านไม้ตรงนี้ทุกคนตอนนี้นี่ครับผมก็หน้าที่ทองเฮ้ยนึกว่าเป็นปืน KINGFISHER ไว้คนดูทรงคล้ายกันนะทุกคนสีน้ำตาลทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเอา M4 มาทำไมก็ทุกคนเจอ M4 เฮ้ยโอ้โห ตอนนี้นะครับคนดูครับผมได้เจอปืนนี้มาแล้วนะครับคนดูครับเอาจริงป่ะคนดูครับผมจะบอกความจริงคนดูหนึ่งอย่างแต่ทุกคนต้องกดไลค์ก่อนนะคือเอาจริงนะครับผมอัดคลิปมาประมาณ10กว่าครั้งเพื่อมาหาปืน KINGFISHER นะคือผมหาปืนนี้ไม่เจอเลยคนดูครับผมก็เลยแบบว่าเลือกไปทั้ง map อื่นๆบ้างทุกคนแต่ก็ไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวคือ KINGFISHER นะครับสามารถซ้ายคูณ4ได้คนดูอันนี้คือผมเพิ่งรู้เลยนะครับปกติผมมาใช้ KINGFISHER เป็นคูณ2นะครับคนดูครับคือปกติมันมีแต่คูณ2ใช่ปะแต่นี่มันสามารถใส่คูณ4ได้ทุกคนอันนี้คือความจริงผมเพิ่งรู้เลยนะเว้ยหรือว่ามันมีอยู่แล้ววะทุกคนใครที่เคยเล่นปืนนี้บ่อยก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่ามันเคยมีอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งอัปเดตมาทุกคน ตีติมตีติมมีคนปะรู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีคนนะท่านผู้ชมครับหาปืน KINGFISHER ต่อไปก็หาของแต่งปืนนี้นะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าปืนนี้มันต้องดีแหละทุกคนครับ skin ปืนใหม่ของ KINGFISHER เนี่ยครับมันเรียกยากจังว่าไอ้ปืน KINGFISHER KINGFISHER เนี่ยคนดู <laughs> ทำไมมันต้องเป็นสามพยางค์ด้วยคนดู ผมเหนื่อยคนดูครับคือผมเหนื่อยนะผมก็มานอนเล่นดีกว่ามานอนเล่นแอคปืนหน่อยละกันทุกคน KINGFISHER สไตล์ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมาแล้วนะทุกคนสงกรานต์นี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกัน เฮ้ยปืนลั่น <laughs> ปืนลั่นทุกคนครับปืนลั่นปืนลั่นเฉยเลย เอ้ยเดี๋ยวปืนลั่น2ครั้งมันไม่ใช่อะทุกคนเดี๋ยวเมื่อกี้ผมปืนลั่นผมขอย้ายฐานก่อนนะครับคนดูครับเพราะว่าถ้าเรามาปืนลั่นตรงนี้มันจะมีคนมาเสือกเราทุกคนมันจะมีคนมาตุ๋ยตูดเราทุกคนครับเราขอเปลี่ยนที่ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับ ชึบ ชึบ ชึบและนี่ก็คือ step การเรียกคนนะครับคนดูครับคือการฟันกลางอากาศทุกคนประมาณนี้ฮึบ เท่นะผมว่าคือจริงมันไม่เห็นคนเลยเว้ยคนดูคือคนมันเป็นไหนกันหมดวันนี้ทุกคนไม่เห็นเจอคนเลยหาคนแทบตายแต่สุดท้ายเดินไปชิวๆแต่ดันลากหัวตุยกลางสนามงี้ก็ไม่เอาเลยครับท่านผู้ชมครับไอ้ไมวงมันไกลอย่างวะทุกคนวงโคตรไกลเลยนะเว้ย เอาดูครับนี่คือกล่องศพอย่ายิบ อ่ะแจ๊บมีคน เอ้ย เอ้ยยิงไม่โดนเลยทุกคน KINGFISHER ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดิ มาดิพี่ผมเอาจริงแล้ว เฮ้ยมีคนอยู่ไหนวะ มันเจ็บหนักทุกคนมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก ชุ่ม ตุ้มเฮ้ย KINGFISHER ลากหัว เดี๋ยวนะ
<laughs> No, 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 no.
ใช้หัวทุกคนใช้หัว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 ปึ๊บ จุ๊บจุ๊บแตกไปดิพี่ โอ้โหดูครับอยู่ดีผมก็ตึงๆนะครับเมื่อกี้ผมใจเย็นแล้วก็ต้องใช้หัวในการเล่นเกม Free Fire ดูครับ คือเราควรใจเย็นๆแล้วค่อยมาดูสถานการณ์เกมนะครับคนดูครับ คือเห็นผมเห็นเอ้ยเดี๋ยววงบีบคือวงมันน่าจะแรงนะครับคนดูครับเพราะว่าเราอยู่ไกลวงทุกคนรีบๆเข้าวงดีกว่าทุกคนแล้วอะไรวะนะทุกคนมีคนอยู่ตรงนั้นเหรอคนเหรอทุกคนผมว่าคนนะเว้ยคือปกติมันไม่ควรจะมีรถอยู่ตรงนี้ทุกคนผมคิดว่านะครับน่าจะมีคนโดดไปนะครับคนดูครับแต่ว่าผมใช้ขาในการเดินดีกว่าทุกคนครับคือช็อตเมื่อกี้นี่นะครับคือช็อตเมื่อกี้นี่ครับผมก็แบบว่าใช้ skill ของ pro player นะครับคนดูครับเอ้ยวงบีบวงบีบทุกคนพูดมากไม่ค่อยได้นะครับถึงแม้เราจะพูดมากเราก็กลัววงอยู่นะ เมื่อกี้นะครับมันตั้ง ice wall ไม่มิดชิดนะครับคือผมก็เห็นขามันคือผมก็ใช้โอกาสนั่นแหละทุกคนทำการ สะกิดขามันจนมันจะตุยอยู่ดู <laughs> จนมันจะตุยนะก็ดูนะแค่สะกิดนิดเดียวมันก็แบบลุกลี้ลุกลนแล้วก็ผมก็ทำการใช้ลูกซองเซ็ตหย่อมาเลยคนดูครับตู้มเข้าไปทุกคนกลางกระตัวทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เดินวนมาสักพักแล้วนะครับผมก็มาดูตัวเองว่าผม kill ได้แค่2คนดูครับถึงแม้ผมจะ kill ได้2นะครับผมขอ top 10ในเกมนี้ได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ผมขอปั๊มเลือดเหลืองก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อว่าเราไม่มีที่เก็บเห็ดเราเลยมาปั๊มกองไฟทุกคน เล่นเล่นเล่นเรามาเล่นกองไฟอะไรเงี้ยปึ๊บตรงนี้คืออะไรวะทุกคนครับมันคือจุดอะไรวะเนี่ยทุกคนผมจะลองขึ้นไปนะครับทุกคนครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนสุดเดี๋ยวมีคนปะน่ะ เออเดี๋ยว เอ้ยจะ มีคนสองคนข้างหน้า อันนี้เล่นเป็น จิบหายแล้วครับทุกคนครับผมจะไม่จบเกมตอนนี้ ผมจะไม่จบเกมตอนนี้ ฟึบฟึบ step pro player เฮ้ยทุกคนไม่เป็นไรวะไม่เป็นไรวะ มีคนข้างหลังนะ แตกไปหนึ่งปึ๊บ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  มาดิมาดิ ผมขอลองล่างก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตมังเซอร์คุงของพี่เขมนะครับ พี่เขมก็จะลงล่างก่อนแล้วกันทุกคนมันคงไม่มีคนโผล่มาข้างหน้าผมและลากหัวนะทุกคนนะมาดูกันนะครับว่าตานี้นะครับจะเป็นการได้ที่หนึ่งครั้งแรกของมังเซอร์หรือเปล่าพี่เขมเนี่ยว่าอยากได้ที่หนึ่งมานานสักพักแล้วนะแต่ว่าไม่เคยได้ที่หนึ่งสักครั้งเลยอะ คนมานะทุกคน
<laughs> No, no,
คือน้องจะโผล่หัวมาทำไมเนี่ยคือพี่ก็แบบลากหัวน้องเลยนะเฮ้ยคือเมื่อกี้พี่ไม่ได้ลากหัวนะครับพี่ล็อกหัวเฮ้ยสูตรโปรสูตรโปรทุกคนสูตรโปรขอ ice wall หน่อยละกันขอ ice wall หน่อยละกัน ตื้อตื้อตื้อมีคนอีกปะขอให้มีคนนะผมกลัวคนไม่คนดูตอนนี้ผมขอให้ผมได้แชมป์สาธุครั้งนี้เราต้องได้แชมป์ไว้คนดูไม่เคยได้แชมป์สักครั้งเลยข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนนะครับทุกคนครับมีคนตั้ง ice wall ข้างบนนะครับทุกคน หูฟังผมดีเฮ้ย มันจะมีคนข้างล่างปะอ๋อกล่องศพมีคนข้างบนเราหนึ่งอัตรา อ๋อยังไงทุกคนเจอแล้วไม่มีระเบิดเว้ยผมต้องใจนี่นะครับเพราะว่าข้างบนนี้ก็มีหนึ่งคนและข้างล่างก็มีหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่ 3-4 คนอยู่ แตกไปหนึ่ง <laughs> คือน้องจะขี่รถทำไมน้องคือน้องไม่ได้ใส่จะกินขี่รถมา ถ้าผมออกไปผมตุยนะครับเพราะว่ามีคนอยู่ตรงนี้ ต้องควรระวังไว้นะทุกคนนะถ้าผมไปเอามันผมก็ตุยอยู่ดี เพราะว่ามันจะมีคนเซตหยอเรา แต่ว่านะครับแม็กผมจะหมดแล้วผมขอมาร้านค้าเพื่อซื้อแม็กก่อนนะครับทุกคนครับหนึ่งครั้งสองครั้งโอเคพอดีพอดี <laughs> เป็นการซื้อที่แบบอะไรวันนี้ทุกคนเล่นไปเติมแม็กไปอะไรอย่างงี้ป่ะทุกคนครับ เฮ้ยทำไมเขาตั้ง ice wall รัวๆวะทุกคน ice wall มึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเก็บมันนิ่งๆแล้ววะทุกคนอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
No, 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 no.
เดี๋ยวคือผมไม่ได้โปรนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้โปรนะผมไม่ได้โปรนะครับทุกคนครับเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้ผมใช้สูตร pro player มีคน เฮ้ยไม่ตาย อันนี้คนละตัวรุ่นครับอันนี้คนละตัวตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างบนด้วยครับ โอ้ ice wall อย่างเยอะคือ KINGFISHER ผมมันโคตรโกงเลยนะเว้ยคนดูมันล็อกหัวทุกคนครับเอาจริงล็อกหัวจริงคือมันปืนโคตรนิ่งเลยเว้ยคนดูผมขอพูดจากใจจริง อ๋อนึกว่าคน KINGFISHER ผม KINGFISHER เอาหน่อยลูก มันบุกมาทุกคนเราขอไม่บุกนะครับเพราะว่ามีตัวอยู่ข้างบนอยู่ผมจะให้เขาเสือกกัน โอ้ยเฮียใจเย็นพี่ผมมีสองคนอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยววงทำเกินโอ้โห เดี๋ยว โอ้ไม่ทันนะ อะไรวะ โอ้พี่จะซ้ำศพผมทำไมอะครับทุกคนแล้วอีกตัวมันอยู่ไหนวะคือมันต้องตายวงนะครับคุณดูครับสอดนี้มันจะบีบวงหรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ข้างล่าง ฮะ คือตั้งนานอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว เอาตายน้องอาเธอร์โอ้โหและสุดท้ายท้ายสุดผมก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนครับแต่ว่าผมก็ได้โชว์ความโหดให้ท่านผู้ชมดูนะครับคือเมื่อกี้นะครับวงมันบีบผมไม่เฉยหรอกทุกคนผมตายวงก็เอาไว้ว่านะครับถ้าใครชอบคลิปรีวิวสกินปืนผมคลิปมาฮาแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับคนดูครับใครชอบคลิปสกินปืนผมบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับคนดูครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเจอกันครับ see you again เจอกันครับผมบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกัน